อาชีพดีบอกต่อวันนี้นะครับผมเป็นร้านที่อยู่คู่ตลาดนี้มากว่า สี่สิบ ปี ต้องร้านนี้เลยครับ กุยช่ายเจ๊มนครับผม
จะบอกว่าพี่ใหม่นะมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องมาที่ร้านเจเขาอร่อยมากน้ำจิ้มก็เด็ดมากโอ้ยพูดแล้วยังอยากกินผู้ชมเชื่อป่ะน้องปอเชื่อป่ะเขาขายวันหนึ่งนี่นะสมัยก่อนอะไม่ได้เนี่ยก็ประมาณ
อืม ครับผม
สองถึงสามร้อย บาท
เหรอ
แต่ว่าปัจจุบันไอ้สองสามร้อยนั้นเนี่ยทิ้งไปเลย
อืม อ่า
วันหนึ่งขั้นต่ำเป็นแสนบาท
แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยร้านที่เป็นตำนานแบบนี้มันก็มีความยากนะพี่ใหม่ จะทำยังไงให้ยอดขายคงที่ทำยังไงให้ร้านเนี่ยได้รับความนิยมตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเคล็ดลับการขายกันเลยในช่วงนี้ครับ อาชีพดีบอกต่อ
อาชีพดีบอกต่อ
สวัสดีครับผมโจ้ร้านกุ้ยช่ายเจ๊มนตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีจุดเริ่มต้นในการเข้ามาขายกุ้ยช่ายในชีวิตผมก็คือเริ่มจากความจนโชคดีที่ว่าเราอยู่ในตระกูลคนจีนแล้วก็อาม่าก็ทำกุ้ยช่ายกินแต่ปรากฏว่าแม่ก็เอามาจับพลัดจับผลูแล้วก็สามารถที่จะเอากุ้ยช่ายตรงนี้เอามาค้าแล้วมาขายทำให้ชีวิตในครอบครัวดีขึ้นครับ กุ้ยช่ายเจ๊มนมีจุดเด่นตรงที่ว่าแป้งบางไส้เนี่ยเยอะมากและที่สำคัญคือน้ำจิ้มเนี่ย ของเราไม่ไม่เหมือนใครเปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็หวานตามมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกๆนะครับแม่เนี่ยทำมาขายไปไม่รู้เลยว่าต้นทุนเท่าไหร่ไปเอาของเข้ามาแล้วก็เอามาขายพอขายได้ปุ๊บก็เอาเงินไปไปไปซื้อของใหม่ก็ต้องเคลียร์บิลเก่าปรากฏว่าบิลเก่าก็ยังค้างหักไปหักมาเงินไม่เหลือผมก็เลย เข้ามาช่วยแม่ดูแลตอนที่ว่าผมจบ มัธยมแล้วเข้ามหาลัยแล้วพอเรียนแล้วก็มีเวลาที่จะมาขายของจากชิ้นเมื่อก่อนขายชิ้นละบาทแล้วก็ขอเพิ่มเป็นชิ้นละสองบาทปรากฏว่าเออเริ่มเริ่มที่จะอยู่ตัวได้ปรากฏว่าไม่ขาดทุนแล้ว นั่นแหละแม่ก็เริ่มยอมรับแล้วว่าเออเฮ้ย มันต้องอาศัยความรู้นะปรากฏว่าเราก็ขายมาแล้วก็เริ่มที่จะไม่ขาดทุนแล้ว
ถึงแม้จะเป็นร้านที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี แต่ก็ไม่เคยหยุดพัฒนา ในทุกๆวัน คุณโจ้จะต้องชิมกุ้ยช่ายไส้ต่างๆ เพื่อตรวจดูว่ารสชาติยังคงเหมือนเดิม เพื่อความใส่ใจและการันตีก่อนส่งออกไปให้เหล่าลูกค้าที่แวะมาอุดหนุน
เราต้องตรวจคุณภาพทุกวันเลยนะครับว่าเออขนมนี่รสชาติเป็นยังไงแป้งเป็นยังไงน้ำจิ้มเปลี่ยนไหมสภาพอากาศนี่สำคัญนะครับน้ำจิ้มเนี่ยถ้าถ้าเผื่อว่าเราทำเอาไว้แล้วอากาศมันร้อนมากเนี่ยเราต้องหาห้องเย็นให้เขาอยู่แล้วเปิดแอร์ให้เขาเลยนะครับเพื่อควบคุมรสชาติให้ได้ครับ รายได้ต้องยอมรับว่าอย่างที่เคยบอกข้างต้นว่าเราเริ่มจากศูนย์รายได้วันละสามร้อยขายได้วันละสามร้อยวันละสี่ร้อยวันละห้าร้อยหรือวันละพันกว่าบาทเราพัฒนามาเรื่อยๆเราทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าคนเป็นที่เรารู้จักของคนโดยทั่วๆไปมันก็ขายได้มากเองตราบเท่าที่เรายังควบคุมคุณภาพแล้วก็ดูว่าลูกค้าน่ะชอบของของเราตรงไหนกว่าจะถึงจุดตรงนี้นะครับเราฝ่าฟันมาตั้งแต่วันละสามร้อยบาทวันหนึ่งเคยพีคสุดๆก็คือแตะหกหลักเลยนะครับ ด้วยความที่เราอยากขายของเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ว่าเขานะพอมาทุกเห็นซึ้งกุ้ยช่ายพอยกซึ้งมาวางบนโต๊ะปุ๊บตึ้งลูกค้ามาว้าวคำว่าว้าวของลูกค้าเนี่ยมันทำให้เราแบบอารามและดีใจเราอยากขายของตรงนี้เฮ้ยมันของเรามันน่ากินจริงนะเราก็ดีใจเราพยายามทำให้ลูกค้าเขาว้าวมากที่สุดมันก็ทำให้เราขายได้นะครับนอกจากขนมอร่อยแล้วนะครับโอ้ยร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยคนขายต้องยิ้มแย้มแจ่มใสและอัธยาศัยดีด้วยหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ
โอ้โหยดูสิครับคุณผู้ชม ลูกค้าเพียบ หน้าร้านก็ขายกันอย่างขมักเขม้น ทั้งแพ็คทั้งเสิร์ฟไม่หยุด หลังร้านก็ทั้งปั้นทั้งยัดไส้จนมือระวิง เห็นที่แม่ยกต้องส่งพิธีกรสุดหล่ออารมณ์ดีไปช่วยซะหน่อยแล้ว
เริ่มจาก
นี่เลย
แป้งนะฮะ
แป้งตัวนี้ไปกวนเสร็จแล้วเราก็ให้คนงานเขาช่วยกันแบออกมาให้เป็นรูป
เป็นกลมๆอย่างนี้เนาะ
ตามที่เราต้องการ อ่ะพอได้แป้งมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไส้ที่มีนะครับวางลงไป ถูกต้องเลยครับแบบนี้ใช่ครับ
ได้ไหมครับแล้วก็ค่อยๆปิดอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับจะ
อย่างนี้ได้ไหมครับพี่โจ้
ใช่ สวยมากเลยผมว่าสวยใช้ใช้ได้เลยครับ
พอได้เนาะ จะถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากมากแต่ว่าการจะทำให้ชำนาญเนาะพี่โจมันต้องใช้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์รวมถึงสูตรต่างๆที่เขาตั้งใจพัฒนามาอย่างดีเลยจนมาเป็นอาชีพที่ดีๆบอกต่อวันนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาแนวทางหรือเคล็ดลับอะไรเนี่ยหวังว่าจะได้เคล็ดลับดีๆจากพี่โจแล้วก็ร้านเจ๊มนนะครับผมสุดยอดไปเลยครับ
ใช่ครับ วิธีรับมือลูกค้าผมคิดว่าคุณจะต้องมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ขนมคุณทำตามสูตรไหมคุณภาพเป็นยังไงแล้วคุยกับลูกค้าดูว่าเขาต้องการเขาต้องการแบบไหนตอบโจทย์ของเขาให้ได้เท่านั้นเองครับ ผมอยากให้กำลังใจทุกคนนะครับคืออย่างอย่างที่บอกก็คือ ท้อเนี่ยอย่าถอยเลยจริงๆต้องพยายามคิดซะว่าพรุ่งนี้คุณยังมีลมหายใจ คุณสู้นะครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ บอกกับตัวเองว่ายังมีคนรอบข้างที่คุณต้องห่วงใยอยู่ลุกขึ้นมาขายของขายขนมจับนู่นจับนี่นะให้เป็นเป็นเงินเป็นทองถ้ามันมีโอกาสคุณรีบทำเถอะช่องทางไหนก็รีบทำ
และนี่ก็คือหนึ่งร้านหนึ่งอาชีพดีที่เราเอามาฝากกัน หวังว่าใครที่กำลังมองหาไอเดียในการสร้างรายได้ หรือกำลังเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง จะนำเคล็ดลับแบบนี้ไปปรับใช้กันนะ